อย่าหลงระเริงเมื่อประสบความสำเร็จ เพราะโลกนี้มีทั้งเพื่อนแท้และเพื่อนเทียม เดือนเกิดในครอบครัวชาวนา แม้จะยากจน แต่เธอมีจิตใจที่ดีงามและมุ่งมั่นเรียนหนังสือ วันหนึ่ง เธอให้คำมั่นกับตัวเองว่า หนูจะทำให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้น เดือนเรียนเก่ง ทำงานพิเศษและพยายามทุกทางเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวจนได้ทุนเรียนมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ ที่นั่นเธอได้พบกับเพื่อนแท้ ก้อยและนนท์ที่อยู่เคียงข้างในวันที่เธอลำบากและเหนื่อยล้า และวันนี้ก็เช่นกัน ในโรงอาหารมหาวิทยาลัย เดือนมองเงินในกระเป๋าเหลือแค่เหรียญเล็กๆไม่พอซื้อข้าว เธอถอนหายใจเบาๆ แล้วพยายามฝืนยิ้มให้ตัวเองก่อนจะหันหลังเดินออกไป เฮ้ยเดือน จะไปไหนน่ะ มากินข้าวด้วยกันก่อนสิ ก้อยเรียกก่อนที่เดือนจะเดินออกไป เดือนฝืนยิ้มเบาๆ เออ เราไม่ค่อยหิวอ่ะ ขอตัวก่อนนะ นนท์มองตากับก้อย อาการอย่างนี้รู้กันว่าเดือนมีเงินไม่พอซื้อข้าว แล้วนนท์ก็วางจานข้าวอีกจานตรงหน้าเดือน กินด้วยกันเถอะเดือน วันนี้เราเลี้ยงเอง เดือนชะงักน้ำตาคลอแต่พยายามกลั้นไว้ แต่เราไม่อยากรบกวนพวกเธอ ก้อยจับมือเดือนเบาๆ เพื่อนกันไม่ใช่ภาระ แต่เป็นคนที่อยู่ข้างกันเสมอ วันไหนใครล้ม คนที่เหลือก็พยุงขึ้นมาเข้าใจไหม เดือนน้ำตาหยดลงบนโต๊ะ ก่อนจะยิ้มอย่างซึ้งใจ ขอบคุณนะ ฉันโชคดีจริงๆที่มีพวกเธอ หลังเรียนจบ ทั้งเดือน ก้อยและนนท์ต่างแยกย้ายกันไปทำงานคนละที่ที่ตนเองชอบ เดือนได้ไปทำงานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง ด้วยความขยันและมุ่งมั่น เดือนไต่เต้าจากพนักงานธรรมดาไปเป็นผู้จัดการภายในไม่กี่ปี ก่อนจะตัดสินใจออกมาเปิดบริษัทของตัวเอง แม้จะยากลำบากในช่วงแรก แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ เธอทำงานหนักจนเริ่มประสบความสำเร็จ เธอเริ่มต้นจากการขายบ้านมือสอง จนกลายเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีโครงการบ้านราคาประหยัดที่ได้รับความนิยม เธอสามารถสร้างบ้านใหม่ให้พ่อแม่ได้ และชาวบ้านต่างชื่นชมเธอที่ไม่ลืมรากเหง้าของตน ในงานฉลองเปิดโครงการบ้านราคาประหยัดของเดือน ก้อยและนนท์ยืนมองเพื่อนรักที่ครั้งหนึ่งเคยลำบากมาด้วยกัน บัดนี้เธอประสบความสำเร็จแล้ว ทั้งสองเดินเข้าไปหาเดือนด้วยรอยยิ้ม โหเดือน เธอทำได้จริงๆนะ จากเด็กที่ไม่มีเงินซื้อข้าว วันนี้กลายเป็นเจ้าของโครงการบ้านเพื่อคนที่มีรายได้น้อยแล้ว ก้อยพูดแล้วยิ้มกว้างตบไหล่เพื่อนเบาๆ นนท์ยิ้มภูมิใจ ใช่ เราดีใจแทนเธอจริงๆเดือน เธอสมควรได้รับสิ่งนี้ เพราะเธอสู้สุดใจมาตลอด เดือนมองเพื่อนทั้งสองน้ำตาคลอเบาๆ ก่อนจะยิ้มด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณนะ แต่พวกเธอรู้ไหม ถ้าไม่มีพวกเธอฉันอาจไม่ได้มายืนตรงนี้ ก้อยหัวเราะเบาๆ เวอร์ไปแล้ว เธอต่างหากที่พยายามเอง เดือนส่ายหน้ายิ้มยิ้ม ไม่หรอก วันที่ฉันไม่มีเงินกินข้าว พวกเธอแบ่งให้ฉัน วันที่ฉันเหนื่อยจะถอดใจ พวกเธออยู่ข้างๆ ไม่เคยหายไปไหน ถ้าไม่มีพวกเธอ ฉันคงเดินมาถึงวันนี้ไม่ได้แน่ นนท์ตบไหล่เดือนอย่างภูมิใจ งั้นช่วยตอบแทนเราด้วยการประสบความสำเร็จยิ่งกว่านี้นะ แล้วก็อย่าลืม เราอยู่ข้างเธอเสมอ เดือนยิ้มกว้างพร้อมจับมือทั้งสองแน่น แน่นอน และฉันก็จะช่วยคนอื่น เหมือนที่พวกเธอเคยช่วยฉัน ฟ้าหลังฝนของฉันมันสวยงามขึ้นได้เพราะมีพวกเธอจริงๆ เมื่อธุรกิจของเดือนเติบโตขึ้น เดือนเริ่มเป็นที่รู้จักในวงสังคม เธอได้รับรางวัลนักธุรกิจหญิงดาวรุ่งและมีชื่อเสียงในวงการอสังหาริมทรัพย์ แพรวาและภูมิเพื่อนใหม่จากแวดวงธุรกิจเริ่มเข้ามาสนิทสนมกับเธอ พวกเขาพูดจาหวานหู สนับสนุนทุกการตัดสินใจของเธอ และพาเธอเข้าสู่สังคมหรูหรา ภายในงานเลี้ยงหรูหรา แพรวาและภูมิยืนข้างเดือน ทั้งสามถือแก้วเครื่องดื่ม พูดคุยกันท่ามกลางเสียงดนตรีและแขกเหรื่อที่แต่งตัวมีระดับ แพรวายิ้มพลางแตะแขนเดือนเบาๆ คุณเดือนนี่สุดยอดเลยนะคะ ดูสิใครๆก็อยากเข้าหาคุณ ตอนนี้คุณเป็นคนสำคัญในวงการไปแล้ว ภูมิพยักหน้า เหลือบมองแขกในงาน ใช่ จากโครงการบ้านราคาประหยัด ตอนนี้คุณกลายเป็นนักธุรกิจอสังหาที่คนต้องการร่วมงานมากที่สุด นี่คุณระดับไม่ธรรมดาเลยนะครับ เดือนยิ้มอย่างภูมิใจยกแก้วขึ้นเล็กน้อย ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แพรวาหัวเราะเบาๆ แน่นอนสิคะ ไม่เห็นเหรอว่าทุกสายตาในงานนี้จับจ้องมาที่คุณ ทุกคนชื่นชมคุณ ทุกคำพูดของคุณมีอิทธิพลนะคุณเดือน ภูมิเสริมทันที ใช่ครับ และไม่ต้องห่วงเลย พวกเราสนับสนุนคุณเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันต้องดีแน่นอนอยู่แล้ว แพรวาส่งสายตาชื่นชม ถูกต้องที่สุด และฉันมั่นใจว่าคุณจะยังไปได้ไกลกว่านี้อีก ภูมิยิ้มพลางยกแก้วขึ้น เพื่อความสำเร็จของคุณเดือน และอนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เดือนยิ้มกว้างอย่างมั่นใจแล้วชนแก้วกับทั้งสองคน ก่อนจะทอดสายตารอบตัวอย่างภูมิใจ ใช่ ฉันจะต้องไปได้ไกลกว่านี้อีก เสียงหัวเราะและเสียงดนตรียังดำเนินต่อไป โดยที่เดือนเองไม่รู้ตัวว่าเธอกำลังเปลี่ยนไป เดือนก่อนนั้นกับตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เธอใช้ชีวิตหรูหราอยู่กับงานเลี้ยง อยู่กับคำชมและอำนาจ ทำให้เธอเริ่มหลงระเริง เธอเชื่อว่าทุกคนรักและเคารพเธอ ก้อยและนนท์เริ่มไม่เข้าใจแนวทางการทำธุรกิจของเดือน พวกเขามองว่าเดือนเปลี่ยนไปไม่ใช่เพียงแค่ไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา แต่เป็นทัศนคติและวิธีคิดที่ต่างไปจากเดิม เธอให้ความสำคัญกับอำนาจและชื่อเสียงมากขึ้น จนบางครั้งดูเหมือนจะมองข้ามสิ่งที่เคยให้ความสำคัญมาก่อน ก้อยและนนท์พยายามพูดคุยกับเดือน แต่ทุกครั้งที่พวกเขาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของเธอ เดือนกลับมองว่าสิ่งที่เธอทำถูกต้องแล้ว เธอเห็นว่าตัวเองมาถึงจุดนี้ด้วยความสามารถของตัวเอง จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องย้อนกลับไปฟังคำเตือนของเพื่อนเก่า วันหนึ่งแพรวาและภูมิชวนเดือนลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ โดยบอกว่าเป็นโอกาสที่ไม่มีวันขาดทุน ก้อยและนนท์พยายามเตือนให้เธอระวังตัว แต่เดือนกลับมองว่าพวกเขาไม่เข้าใจเธอ เมื่อเห็นว่าเดือนไม่ยอมฟังพวกเขา นนท์จึงเตือนด้วยความเป็นห่วงขึ้นว่า ถ้างั้นก็อย่าทุ่มเงินทั้งหมดลงไปก็แล้วกัน เผื่อไม่สำเร็จก็ยังมีเงินเหลือไว้เดินธุรกิจในวันข้างหน้าบ้าง เดือนสะดุดในคำพูดของนนท์แล้วกล่าวขอบคุณเพื่อนทั้งสอง เดือนทุ่มเทให้กับโครงการใหญ่ที่ร่วมลงทุนกับแพรวาและภูมิ เธอเชื่อว่านี่เป็นก้าวสำคัญในการขยายอาณาจักรธุรกิจของตัวเอง โครงการอสังหาริมทรัพย์มูลค่ามหาศาลถูกเปิดตัวขึ้นท่ามกลางเสียงชื่นชม ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผน แต่สิ่งที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนก็คือ แพรวาและภูมิไม่ได้จริงใจกับเธอ ในช่วงแรกทุกอย่างราบรื่น พวกเขาชักนำเดือนให้ลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ ใช้คำพูดหว่านล้อมให้เธอเชื่อมั่นว่าต้องกล้าเสี่ยงถึงจะได้กำไรที่ยิ่งใหญ่ และเธอก็เชื่อใจพวกเขา เพราะที่ผ่านมาทั้งสองอยู่เคียงข้างเธอเสมอ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ ขณะที่เธอทุ่มเงินเข้าไปในโครงการนั้น แพรวาและภูมิกำลังถอนเงินออกไปอย่างเงียบๆ การเงินเริ่มมีปัญหา สัญญาหลายฉบับมีช่องโหว่ และเมื่อเธอเริ่มสงสัยทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว แพรวาและภูมิหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับเงินมหาศาลที่เธอลงไปกับพวกเขา บริษัทของเธอเข้าสู่ภาวะวิกฤต เธอพยายามติดต่อพวกเขา แต่สิ่งที่ได้รับกลับมีเพียง หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ แม้จะถูกโกง แต่เคราะห์ดีที่เธอยังพอมีเงินก้อนหนึ่งเหลืออยู่ นั่นเป็นเพราะคำเตือนของก้อยและนนท์ในวันนั้น ที่พวกเขาเตือนให้เธอระวังการลงทุน อย่าทุ่มหมดหน้าตัก แม้เธอจะไม่เชื่อพวกเขาทั้งหมด แต่ก็ยังกันเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นทุนสำรอง เมื่อทุกอย่างพังลง เดือนจึงยังพอมีเงินก้อนหนึ่งที่ช่วยให้เธอสามารถกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดได้ เธอเดินออกจากเมืองที่เคยเป็นจุดสูงสุดของชีวิต แต่ตอนนี้แทบไม่เหลืออะไรเลย หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผิดหวัง และรู้สึกถึงความสูญเสียที่ยากจะย้อนคืน เธอคิดถึงก้อยและนนท์ คิดถึงวันที่พวกเขาเตือนเธอ คิดถึงคำพูดที่เธอเคยมองข้ามไป และตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจมันทั้งหมดแล้ว ชีวิตยังต้องสู้ต่อไป เงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่คือโอกาสใหม่ และบ้านเกิดของเธอคือจุดเริ่มต้นที่เธอจะได้กลับไปค้นหาตัวเองอีกครั้ง เดือนกลับบ้านเกิดในท่ามกลางอ้อมแขนที่อบอุ่นของพ่อแม่ เธอเริ่มเรียนรู้ว่าคนที่รักเธอจริงจะไม่เคยสนใจว่าเธอมีเงินหรือไม่ ที่หมู่บ้านเดือนได้พบกับลุงสมชาย ชายชราผู้เคยล้มเหลวทางธุรกิจ แต่กลับมาใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและมีความสุข เงินทองไม่ใช่ทุกอย่างหรอกหนู สิ่งที่มีค่าที่สุดคือคนที่อยู่ข้างเราทั้งในวันที่รุ่งเรืองและวันที่ล้มลง คำพูดนี้ทำให้เดือนคิดได้ เธอเริ่มใช้ความรู้ด้านธุรกิจมาช่วยชุมชน เปิดโครงการพัฒนาหมู่บ้าน ขายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าว ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และสนับสนุนเกษตรกรให้มีตลาดของตัวเอง ธุรกิจใหม่ของเธอเติบโตขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อกำไรส่วนตัว แต่เพื่อช่วยเหลือคนอื่นไปด้วย หลายปีต่อมา เดือนกลายเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้เดินเพียงลำพัง เธอมีก้อยและนนท์อยู่เคียงข้าง มีพ่อแม่ที่ภูมิใจในตัวเธอ และมีชุมชนที่เธอได้ช่วยเหลือ เธอเรียนรู้ว่าเงินทองสามารถหาใหม่ได้ แต่ความไว้ใจและมิตรภาพที่แท้จริงไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน เธอยืนมองทุ่งนา ฟ้าหลังฝนสดใส เหมือนชีวิตของเธอที่ผ่านการเรียนรู้และเติบโต คราวนี้ฉันจะไม่หลงระเริงกับความสำเร็จ เพราะโลกนี้มีทั้งเพื่อนแท้และเพื่อนเทียม เธอพึมพำกับตัวเองพร้อมรอยยิ้ม จบบริบูรณ์ เป็นยังไงมั่งคะ สนุกไหมคะ ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กับช่องฟังสนุก Channel ด้วยนะคะ และพบกับนิยายสนุกๆในวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ